ChecklistMyHeart ครับ เพราะเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อย วันนี้เรามาเช็คสุขภาพใจกันดีกว่าครับ วันนี้อยู่กับผมครับชาริฟซาอุและคุณหมอแชมป์จิตแพทย์ประจำบ้านวัยใสครับ สวัสดีครับคุณหมอ
ครับผมสวัสดีครับ
ชีวิตมหาลัยเนี่ยเรามักจะมีแบบว่าความเครียดต่างๆ เข้ามาใน
อืม
ตัวเราเลย ก็คือแบบว่าแบบเหมือนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่หมดเลยครับคุณหมอประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของเด็กไทยตอนนี้เลย คือการที่ไม่รู้ว่าตัวเองอยากเป็นอะไร
อืม
พอได้เข้ามาเรียนจริงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าแบบบางครั้งก็คือไม่โอเคกับคณะที่ตัวเองเรียนอยู่ก็เลยทนเรียนไปจนกว่าจะจบเนี่ยครับ
ครับ ปัญหานี้เจอในหลายๆคนเลยเป็นเรื่องของการที่ยังหาตัวตนไม่เจอว่าตัวเองชอบอะไรตัวเองมีความสุขกับอะไรกันแน่ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเราต้องทนอยู่เราต้องจมอยู่กับ จุดที่เราไม่มีความสุขพอเราทนไปนานๆบางทีมันก็เบื่อเหนื่อยหน่ายท้อแท้หมดพลังได้เหมือนกัน
ไม่ชอบในสิ่งที่เราเรียนอยู่อย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เราแบบว่าหมด passion มันเรียกว่าอาการหมดใจไหมครับ
แบบนี้เนี่ยบางทีอาจจะยังไม่ใช่หมดใจแต่ว่ายังหาเป้าหมายหรือว่าหาตัวตนตัวเองไม่เจอคือยังไม่รู้ว่าจะไปให้ใจกับอะไรมากกว่าครับในตอน
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเราควรจัดการของความรู้สึกยังไงครับ
สิ่งแรกเลยเนี่ยเราต้องมาสำรวจก่อนเลยครับว่าเราเนี่ยอยู่กับอะไรได้นานถ้าเราอยู่กับสิ่งไหนได้นานเนี่ยมันจะเป็นตัวที่พอบอกได้ว่าเราน่าจะชอบหรือว่ามีความสุขกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นเหมาะกับเราครับ
คุณหมอครับอีกปัญหาหนึ่งนี้ของเด็กเด็กเรียนเลยก็คือการที่รู้สึกกดดันในตัวเองครับรู้สึกว่ายังไงตัวเองก็ไม่ได้เกียรตินิยมเลยนะครับอันนี้เป็นความกดดันที่แบบว่ามันเป็นยังไงอะครับ
บางทีเราคาดหวังเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราได้เกรดดีเนี่ยเราก็จะมีอนาคตที่ดีเป็นที่ยอมรับของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่บางทีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความสุขของเราลดลงนี่เราก็ต้องมองไปในอนาคตว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคืออะไรเป็นยังไงเราอยากทำงานแล้วมีความสุขแค่ไหนเราก็อาจจะโฟกัสไปที่วิชาหรือไปที่เราถนัดอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะดีกว่าถ้าเรารู้ว่าเป้าหมายของเราคืออะไรอย่างชัดเจน
ครับ
ก็จะได้ไม่ต้องกดดันมาก
สำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วกับรายการ ChecklistMyHeart ครับชาริฟแล้วก็หมอแชมป์ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ